ผู้รู้นั้นมีมาก แต่ผู้ที่เข้าถึงนั้นมีน้อยเหมือนขนสัตว์ สวัสดีครับกัลยาณมิตร และผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ นั้นเป็นเรื่องจริงเสมอ คนที่บรรยายธรรมพูด ธรรมะนั้นมีเยอะมาก แต่ท่าน ผู้ที่เข้าถึงนั้นมีน้อยเหมือนเขาสัตว์ ท่านครูบาอาจารย์ได้กล่าวไว้ถูกต้องครับ ทุกวันนี้มีคนออกมาทำคลิปธรรมะกันเยอะแยะ รู้จริงบ้างไม่รู้จริงบ้าง ก็ไม่ว่ากันครับ นั่นเป็น เจตนาของท่านที่จะเผยแผ่ธรรมะของพระพุทธเจ้า แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าจริงๆนั้นไม่มีอะไรมากเลยครับ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รวมอยู่ในที่เดียวคือ ศีลสมาธิปัญญา เท่านั้นเองครับ ตราบใดที่เรามีศีล มีสติ มีสมาธิ โอกาสที่จะถึงธรรมนั้นก็ไม่ยาก แต่ที่มันยากเพราะเราไปจำจากตำรามาแล้วเราก็ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมปล่อย ยังยึดว่าเป็น ความรู้ ทั้งๆที่ ปัญญาที่เรารู้มามันก็คือหนึ่งในขันธ์ห้านั่นแหละครับ ฟังมาแล้วก็มาเป็นสัญญาแล้วเราก็ปล่อยไม่ได้ แล้วก็ยึด ว่าความรู้นั้นมาอวดกัน จึงไม่ใช่ หนทางที่มันจะทำเราไปสู่ หนทางของการพ้นทุกข์ได้ หนทางของการพ้นทุกข์มันง่ายนิดเดียวครับ
หากท่านอยากก้าวกระโดดจากจุดนี้ ท่านต้องละทิ้งความเป็นอัตตา
มันยาก
มันง่าย
หืม
ง่ายมากด้วย มันก็เหมือนการผล็อยหลับไป แล้วพอลืมตาขึ้นมา เราก็จะเห็นว่าเรานั้นตื่นแล้ว
เพียงแค่เรารู้นี่แหละ อยู่กับต่อให้ความรู้นี่ก็ต้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาเหมือนกัน แต่ต้องใช้ เพราะอะไรครับ เพราะเราต้องใช้แพตัวนี้ เพื่อจะข้ามไปถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อข้ามไปแล้วก็ไม่ต้องไปห่วงเป็นห่วงแพนะครับ แต่เราก็ยึดแพไว้ว่าเป็นแพของกู มันก็เลยไม่จบไม่สิ้นสักที ความจริงธรรมะมันง่ายแค่ลัดสั้นตรงก็อยู่ที่ความคิดนี่แหละครับการที่จะหยุดความคิดเราจะหยุดยังไงครับ เราก็ต้องมี ต้องรู้ รู้อะไรครับ ก็รู้เนี่ย รู้ตัว ทั่วพร้อมซะก่อน จึงจะเห็นความคิด จึงจะหยุดความคิดได้ ตราบใดที่เรายังไม่เห็นความคิด เราจะหยุดความคิดได้ยังไงครับ เราก็ต้องมีสติก่อน มีปัญญา มีอ่า มีสมาธิก่อน มีสมาธิ สมาธิ มีสติ แล้วก็จะเกิดปัญญา ธรรมะพระพุทธเจ้ามันลงง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ไม่มีอะไรยากเลย การที่จะรู้ตัวรู้ยังไงครับ ก็รู้อยู่กับปัจจุบันนี่แหละ เอาตั้งแต่เช้ามารู้แบบสบายๆ ไม่ได้ไปจดจ่ออะไรมัน รู้ไปทุกวันทุกวัน จนมันเป็นการชำนิชำนาญ เหมือนเราทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนเรา ขับรถนั่นแหละครับ ขับใหม่ๆมันก็รู้ผิดผิดถูกถูกไป แต่สักพักพอเราเข้าใจ ธรรมชาติของรถเราก็จะขับมันได้อย่างชำนิชำนาญเหมือนกันครับ การฝึกสติก็เหมือนกันเริ่มจากง่ายๆเริ่มจากตื่นนอนพับผ้าห่มเก็บที่นอนเดินไปเข้าห้องน้ำก็รู้แบบสบายๆออกมาทำหุงข้าวทำกับข้าวก็รู้ตัวอยู่กันนี่แหละอยู่ ที่มันเป็นฐานของสตินี่แหละ นี่แหละคือการปฏิบัติง่ายๆเราไม่ต้องไปรู้ ภาษาธรรมอะไรมากมายหรอกครับ ธรรมะรู้อยู่กับนี่แหละอยู่กับอยู่กับปัจจุบันตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนนั่นแหละ รู้สึกตัวขึ้นมาเราก็จะทีนี้มันก็จะรู้ตัวโดยอัตโนมัติของมันเลยว่า จะคิดออกไปไหนคิดดีคิดไม่ดี มันก็จะเห็นเลยครับ ง่ายๆ ฝึกไปเรื่อยๆครับ จนมันเห็นความคิดนั่นแหละ ตราบใดที่เรามีสติเราก็จะเห็นความคิดเมื่อเห็นความคิดเราก็ไม่ไปต่อเมื่อไม่ไปต่อความคิดมันก็ดับลง นั่นแหละ นิพพานมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่เราไม่เคยเฝ้าสังเกตดูพฤติกรรมของจิตของใจตัวเอง เราก็ปล่อยให้มันไหลไปทั้งวัน ตราบใดที่มันยังไหลไปทั้งวันมันก็ยังไม่มีสติเราก็จะไม่ สมบูรณ์ การที่เราจะมีสติสมบูรณ์ก็ต้อง รู้ตัวฮะมีสติ สมาธิ เดี๋ยวมันก็จะเกิดปัญญารู้ไปเรื่อยๆครับ เมื่อถึงวันหนึ่ง มันรู้ตัวอัตโนมัติแล้วแล้วทำไมมันยังมีตัวเราอยู่มันก็ต้องมีคนที่มาชี้ให้เราเห็นว่าทำไมมันยังมีตัวเรามันมีตัวเราเพราะอะไรทำไมเราจึงออกจาก ขันธ์ห้าไม่ได้ทำไมเราถึง เอ่อต้องเกาะแพอันนี้อยู่ นะครับ เอาเป็นว่าให้เรารู้สติรู้ตัวก่อนรู้ตัวทั่วพร้อมก่อน แล้วก็ถึงเวลา อย่าไปคาดหวังว่ามันจะรู้เมื่อไหร่ก็ปล่อยให้มันรู้ไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆ อย่าไปจดจ้องจดจ่อ มันจะกลายเป็นการเพ่งไปครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ทำให้มันชำนิชำนาญ สติสมาธินี่แหละไม่ต้องไปหาไกลไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้วหาที่บ้านเรานี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในใจเรานี่แหละครับ ทำงานก็ให้รู้ตัว จับนู่นจับอะไรกินน้ำก็ให้ รู้สึกว่ามันไหลลงเข้าไปในกระเพาะ นั่นนะรู้สึกเบาๆไป ใหม่ๆมันอาจจะไม่ชำนิชำนาญมันจะหลงไปบ้างก็ช่างมัน แต่เดี๋ยวมันจะเข้าทางเข้าที่เข้าทางของมันเองตราบใดที่เรายังไม่ ไม่ทิ้งหนทางนี้ นี่นะฮะมีหนทางเดียว ที่จะทำให้เราไปสู่มรรคผลนิพพานได้ ก็คือการมีสติรู้ตัวนี่แหละครับ พระพุทธเจ้าทำมาหมดแล้วละฮะลำบากลำบน แต่มันก็ยังไม่ใช่ พระพุทธองค์มาเจอ มาเจอเรื่องของความคิดนี่แหละ หนังที่ผม คลิปวิดีโอที่ผมส่งให้ดูใน TikTok นั่นแหละฮะ หัวใจทั้งนั้นเลยครับ ไปตามดูกัน ธรรมะเป็นเรื่องง่ายๆที่มันยากเพราะเราติดภาษา ติดภาษาสมมุติแล้วเราก็ยึดเป็นจริงเป็นจังกัน ไม่มีอะไรเป็นจริงเป็นจังสักอย่างครับธรรมะ สิ่งที่ผมพูดผมก็แค่แสดงอะไรบางอย่างขึ้นมา ก็ให้เชื่อไปก่อนไอ้สิ่งที่ ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้ ให้ให้ให้ดูไปก่อน ต่อให้เชื่อไอ้ความเชื่อที่ท่านเชื่อไปแล้วท่านก็ต้องทิ้งเหมือนเดิม เพราะท้ายที่สุดแล้ว มันไม่มีอะไรให้เรายึดเลยค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ต่อไปผมจะเริ่มทำคลิปมากขึ้น เพื่อจะให้ทุกท่าน ที่สนใจ การพ้นทุกข์ ได้เจอหนทาง หนทาง ที่แท้จริง ที่สามารถที่จะหลุดพ้นได้ แต่อันดับแรกคือท่านต้องรู้ตัวก่อน รู้ตัวทั่วพร้อมมีสติสมาธิ ศีลสติสมาธินะ เดี๋ยวปัญญามันจะเกิดเองครับ แต่เมื่อรู้ตัวแล้วเอ๊ะทำไม ยังมีตัวมีตนอยู่ท่านก็ต้องมาครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่สุญญตาธรรมบ่อยๆนะครับ ท่านสามารถไปที่นั่นได้ ไปหาแม่ชีกันแม่ชีขาว นะครับ ที่นั่น ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรครับไม่ต้องไปเสียเงินค่าคอร์สค่าอะไร นะครับ เอาแค่ใจมาอย่างเดียวก็พอ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ ต้องการมรรคผลนิพพานให้พบ หนทาง นิพพานอันสงบสุข ด้วยเร็ววันครับสาธุครับ